อันนี้เท่าแก่ครับเท่าแก่ ฮะ ใส่ก่อน บ้านเอาลง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิลงมาแรงนี่ละ โอ้โห เอาแล้วครับเท่าแก่ เท่าแก่ครับเท่าแก่ครับ โอ้เอาลงหมดเลยครับ ดำลงก่อน เรียบร้อยครับ <laughs> งานนี้ <laughs> เลยป่ะเนี่ย โอ้โห ลงไหมเอาลงไหม ลงอีกครับเสีย ลงลงอีก คว้าป่ะเนี่ย ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นดำขึ้นดำ นี่วิธีการดีดครับวิธีการดีดครับ โอ้โหโอ้โห เอาลงมาเดี๋ยวลง ดำลง โอ้ <laughs> ขึ้นได้ปะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอ้โหนี่ครับ วิธีการช่วยตัวเองครับของรถดำครับ โดยที่ไม่ต้องเอา รถไถมาดันนะครับผม <laughs> จังว่าขึ้นได้ก็ขึ้นได้ครับพี่น้องจังว่าขึ้นบ่ได้กัน โอ้ยดีดลงไปเด้อ อ่ะ มาอีกแล้วครับเจริญครับ เจริญครับเจริญ โอ้ย <laughs> ยุ่มดักเยอะเลย <laughs> เอายกล้อครับเดี๋ยวนี้ อะ โอ้โห โอ้ เทเครื่องเดียว โอ้โห ดินแบบนี้เพลาไม่ขาดครับ ดินแบบนี้เพลาไม่ขาด ถ้าเพลาจะขาดนะครับมันจะเป็นดินแบบ อ่าคล้ายๆดินทรายนะครับมันจะย้อนๆหน่อย เออ ดินแบบนี้มันมีความลื่นความมันนะครับความมัน ความมันของดินนะครับความชื้นของดินที่มีอยู่มันทำให้ล้อ ให้ตัวได้ครับล้อหมุนนะครับ ล้อรถมันหมุนได้นะครับมันฟรีได้ ก็เลยไม่ ไม่ขาดครับดินแบบนี้ งานนี้รถไถหนักครับ รถไถออกแรงหนักหน่อยครับงานนี้ ได้ดันไกลหน่อยครับ ว่ารถ รถดำเข้าไม่ถึงครับ รถดำเสิร์ฟไม่ถึงที่งานที่มีก็เลยเป็นของรถไถครับ เอาดูต่อกันอีกครับ สำหรับ คิงโพดำ เอาตรงนี้ ทีนี้จะถอยเข้าไปข้างในครับ รถรุ่นเดียวกันครับมันคล้ายๆกันทุกคัน จะ แตกต่างกันตรงที่ มีการตกแต่งที่แตกต่างกันนิดหน่อยครับแต่ละคัน อ้าวคิงโพดำครับคิงโพดำ ดูคิงโพดำครับคิงโพดำ คิงโพดำครับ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 โอ้โห เข้าถึงเข้าถึง <laughs> รอบรุ่นมาต้องเทออกเลยเขาเลยสบาย <laughs> มันแกนแล้วมันแกนแล้ว <laughs> โอ้โห เออ <laughs> ขนาดรถไถยัง เท่านี้นะครับผมนี่ครับ สร้างไอ้ กันชนนี่ครับสำหรับดันรถโดยเฉพาะนะครับนี่ กันชนกันชนตรงหน้านี่ครับ บล็อกมาเรียบร้อยครับสำหรับดันโดยเฉพาะครับ เวลารถติดนะครับเอานี้ดันเลย สุดยอดครับ ดินเหนียวครับดินเหนียว อ้าวมาอีกแล้ว คันนี้เป็นเจริญหรือว่าเป็นเท่าแก่นี่ คันนี้มันคันนี้มันเจริญหรือเท่าแก่นี่ โอ้เท่าแก่ป่ะ อ๋อ เท่าแก่หรือว่าภาษาใต้ว่าในหัวครับผม ในหัวครับ โอ้โห เรียบร้อยเท่าแก่ ข้างเดียวครับ <laughs> ดันออกมาครับ <laughs> เป็นงานของดัมเอสโซครับ ฮะ ใส่ก่อน มากับผู้จัดการยื้อกันล่ะนี่ก็ได้ <laughs> เอา ดันออกไปก่อนนะครับ ไป โอ้โห เอาใส่ นี่ก่อนอ๋อดับก่อน โอ้โหก้อนหิน <laughs> ก้อนบักใหญ่ คือเกียร์ว่างบ่ อ๋อ โอ้โห เอาของมาพี่เลยมา <laughs> เออ ลูกกับพ่อพอๆกันครับ ความมันเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับ <laughs> เยี่ยมมากเลยครับ โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด มาดูทีมงานนี้คลิป คลิปไหนไม่เคยผิดหวังครับ <laughs> เพจความมันนี่ จัดให้เลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นของแท้ครับรถนี่ <laughs> เอาไหนเอาไหน ไปเลยไปน้ำห้อยเก่ามันน่ะ อัดแรงๆเลยเต็มที่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เอา โอ้ <laughs> ครึ่งหนึ่ง
รถติดแล้ว
เออ
ว่าไอ้เบิ่ง
เออ พอพอพอ โอ้โหหมดแล้ว
เบิ่งอ่ะกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บเต็มกล่องเลยน่ะ
ฮะ
หน้าน่ะ เจ็บเต็มกล่อง
เออ เนี่ย ทีนี้เป้าหมาย เป้าที่สองครับตรงนี้ครับ คืองานมันมันเททีเดียวไม่ได้ครับผมมันต้องเทหลายๆครั้งนะครับ ถ้าเททีเดียว รถ ไถก็ได้ดันไกลครับ โอ้โหฝีมือครับฝีมือครับถอยอ้อมครับถอยอ้อม ไม่ต้องไปไหนแล้วรุ่นนี้ <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้วรุ่นนี้
ไอ้เอามันหน่อย ว่าไอ้นั้นลองลงกันลงกันหน่อยนะ
ใส่เกียร์เลย
ลงกันจะเฝ้าเนี่ยมันยัน ลงกัน
ลงอย่างน้อยก่อน
พอเสียแต่มันยันนะ วะ
เอาขึ้นขึ้นมาเลยขึ้น อย่าดึงมาไหล ดำสำนั่นละพอดีแล้วนั่นตำแหน่งนั่นละ ขึ้นเลยใส่เกียร์เลยวะเนี่ย ใส่เกียร์เลย
เร่งแห้งๆนะ
อ่า ลงไหมลงไหมลงไหม
ไปลงไป
ลงมาอีกลงมาอีก
เอา
เอาบ่ลงยังไง มันค่ายัง
ถอยหลัง ถอยหลังด้วยล่ะ
เออ พอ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  เอาดึงขึ้นไหมเอาเอาลงไหมลงไหมดำไหมวะนี่ยกไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาเลยเอาเลย ยกยก
ยกอีก
โอ้ยยก
ใส่เกียร์ใส่เกียร์เลย โอ้โห <laughs> บ่ไปเดี๋ยว
เอาลงเอาลง
<laughs> จังหวะบ่ได้ อันนี้ต้องให้รถไถช่วยครับ <laughs> แม่บ้านยูทูบเบอร์ครับ <laughs> รถไถดึงครับ โอ้โหแบต แบตผมนะครับ รู้สึกว่าแบต จะหมดแล้วครับหน้าจอมืดแล้วครับตอนนี้ อืม เอา <laughs> โอ้ ไป สบายสบาย อ่ะ คลิปนี้ครับ ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมกัน นะครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ